ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ พฤศจิกายน หกเจ็ด ตอนนี้ก็ เก้าโมงกับ สามสิบสาม นาทีนะครับ ก็มาถึงบทสรุปนะครับ ผลฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมารวมถึงทัศนะด้วยนะครับ แล้วก็อัปเดตในเรื่องของ ราคาและคู่แข่งขันที่จะลงทำการแข่งขันในค่ำคืนวันนี้นะครับ ล่าสุด ราคาก่อนเที่ยงเนาะ ส่วนราคาที่มันไหลไปไหลมาเนี่ย ผมก็จะไปสรุปในช่วงค่ำพร้อมเปอร์เซ็นต์นักลงทุนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เมื่อคืนนี้นะครับบอลเต็งนะวินนะครับบอลเต็งเนี่ยให้ต่อโรด้าเจซีที่ หนึ่ง ลูกแปดสามนะก็โรด้าเจซีก็ถล่ม วิเทสไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ แต่ในตารางบอลสกอร์เนี่ย โรด้าเจซีเนี่ยจะไม่ได้นะครับจะไม่ได้เพราะว่ามันยิงเร็ว มันยิงนาทีที่หนึ่งเอ่อนาทีที่เก้าอ่ะ หนึ่งศูนย์ นะครับ ถึงแม้ว่าครึ่งแรกจะจบ สองศูนย์ น่ะ แต่โดยแนวทางของพวกเราเนี่ยต้องกดที่นี่ลูกครึ่งควบลูกครึ่งลูกใช่ไหมมันเปิดมาลูกควบเนี่ย นาทีที่เก้าอ่ะผมก็เชื่อว่าราคาเนี่ย มันยังไม่ลงหรอกนะครับมันยังไม่ลง อ่าลูกนึงยังไม่โผล่มาหรอกถึงมาก็น่าจะห้าแล้วมั้ง <laughs> นะเพราะฉะนั้นก็ฟรีไปนะครับ อ่าคู่ที่สองในเซกุนดาสเปนเนี่ย มาในครึ่งหลังมาในย้ำทันทีนะครับมาในย้ำทันทีนะ ก็ ครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ ครึ่งหลัง สี่ศูนย์ นะครับอัลเมเรียเอาชนะโคโดบาไปได้นะครับ ส่วนในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับวัตฟอร์ดกับบริสตอลซิตี้เนี่ย สูงแรกไม่มานะครับแล้วก็ ครึ่งหลังมาเม็ดเดียวแล้วก็มาเร็วด้วยเพราะงั้นเนี่ยคู่นี้ หน้าครึ่งแรกน่าจะเสียเต็มนะครับ แล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยเสียครึ่งนะครับ อืม เพราะงั้น ฟุตบอลสกอร์เมื่อคืนก็ผลงานไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีนะ อ่ะทีนี้เราไปดูสรุปผลใน คู่อื่นๆกันนะครับ <coughs> เมื่อคืนนี้ก็โอ้โหยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเห็นไหม มันไม่น่าไปแตะอยู่แล้ว <laughs> เออ ผลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนนี้นะครับ เอซีมิลานนะครับก็ทำได้แค่บุกไปเฉือนชนะสโลวานบาติสลาวาไป สามประตูต่อสองนะครับ ต่อสองลูกเห็นไหม ผมบอกแล้วน้ำยามิลานมันอย่างนี้แหละ <laughs> แล้วมันต่อเยอะอ่ะมันมัน ยุคกำลังปรับปรุงอ่ะปีศาจทั้งปีศาจอิตาลีทั้งปีศาจอังกฤษนี่ดู กระท่อนกระแท่นนะมันต้อง มันหมดยุครุ่งเรืองหรือเปล่า ก็ต้องค่อยๆสร้างทีมกันขึ้นมาใหม่นะครับ ในขณะที่ตามหมีแอตเลติโกมาดริดเนี่ยโอ้โหบุกไปถล่มสปาร์ตาปาร์คถึงครึ่งโหลนะครับ หกประตูต่อศูนย์นะ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก็ได้สามแต้มจริงครับแต่ว่าก็ไม่ได้กินนะครับนะต่อปารีสแซงต์แชร์แมงหนึ่งลูกใช่ไหม เอาชนะไปได้แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับปารีสโดนใบแดงด้วยนะ สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับยุคที่ไร้ รูเบนอาโมริมครับโอ้โหเสียรังวัดมากนะครับ แพ้น่ะแพ้ได้ไม่ไม่ไม่ได้แปลกอะไรครับเพราะว่าผู้มาเยือนคือไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลใช่ไหม แต่การแพ้แบบเละเทะอย่างเงี้ย คือมันมันบ่งบอกเลยว่าอโมริมอ่ะมีมีส่วนสำคัญในทีมสปอร์ติ้งมากนะครับอืม ก็สปอร์ติ้งแพ้อาร์เซนอลไปถึงหนึ่งประตูต่อห้านะครับ ครึ่งแรกก็โดนไปสามดอกแล้วนะครับอโมริมที่นั่งดูอยู่ผมว่าก็ ไม่รู้จะมีความรู้สึกแบบไหนอะเนาะอืม เมื่อเขาเดินจากมาสปอร์ติ้งก็ ดาวลงชัดเจนเลยอะภายในนัดสองนัดเท่านั้นเองนะครับ ที่น่าชอกช้ำไปกว่านั้นก็คือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ต่อสองลูกนะครับต่อเฟเยนูร์ดสองลูก ขึ้นนำ สามศูนย์ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ให้เฟเยนูร์ดไล่ตีเสมอ สามสาม อ่ะเพื่อนๆโอ้โหซิตี้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็หลังเกมเนี่ยเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเนี่ยก็ทำร้ายตัวเองด้วยนะโอ้โหมัน อะไรกันนะในวงการฟุตบอลนะในแมนซิตี้อ่ะ หน้าตาของ เป๊ป กัวร์ดิโอล่าเป็นแผลเลยนะ ที่ผมดูอ่ะที่ตรงจมูกตรงหน้าผากตรงหัวเนี่ยเป็นรอยเล็บรอยถลอกปอกเปิกแกคงจะเครียดหนักอ่ะเนาะ อืม งูใหญ่อินเตอร์มิลานเนี่ยก็ทำได้แค่เฉือนชนะ อาร์ บี ไลป์ซิกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ในขณะที่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเนี่ย ก็กลับคืนฟอร์มครับไล่ถลุงแบรสจากฝรั่งเศสไป สามศูนย์ เช่นเช่นเดียวกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ โอ้โห เนี่ยยิงระเบิดจริงๆครับเลเวอร์คูเซ่น ไล่ถล่มเรดบูลซาบวกไปถึง ห้าศูนย์ นะครับโอ้โห ต่อสองลูกนะ อัตแลนตาก็แรงไม่แพ้กันครับบุกไปถล่มยังบอยถึงหกประตูต่อหนึ่งนะครับ เพราะงั้นบอลที่ต่อสองลูกอ่ะ มีเข้าอยู่สองตัวก็คือบาร์เซโลนากับเลเวอร์คูเซ่นนะครับอืม ในขณะที่เอซีมิลานตายแมนซิตี้ตายนะครับ อืม ทีนี้ไปที่สรุปผล เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็เอาชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อศูนย์ เบิร์นลีย์นะครับก็สามารถเอาชนะโคเวนทรีไป สองศูนย์ วัตฟอร์ดเอาชนะบริสตอลซิตี้ หนึ่งศูนย์ สโต๊กซิตี้เสมอกับเปรสตัน ศูนย์ศูนย์ นะครับ นอริชซิตี้ถล่มพลีมัธไป หก ประตูต่อหนึ่ง ฮันซิตี้ก็แพ้ให้กับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ ศูนย์ ประตูต่อสอง แล้วก็ซันเดอร์แลนด์ทำได้แค่เสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะครับ เพราะงั้นเมื่อคืนนี้ ก็บอลต่อค่อนข้างมานะ เดี๋ยวผมติ๊กให้ดูครับ เชฟยูเนี่ยมา เบอร์ลี่นี่มานะครับ วัตฟอร์ดก็มาครับ สโต๊กเสียแค่ครึ่งนะ อ่านอริชมาเต็มนะครับ ฮันนี่เสียเต็มนะครับ ก็ถือว่า บอลต่อมันกินขาดไง เห็นไหมมันกินเต็มอ่ะ ในคอปเปอร์เดเลนั่นไง เห็นไหม บทมันจะไม่เอา มันไม่เอา เห็นไหม ดูอย่างเกตาเฟ่อะ บุกไปต่อมานิเซสเนี่ยสามลูกครึ่ง ครึ่งแรกนำสามศูนย์ใครก็ว่าหมูละ ครึ่งหลังขอเม็ดเดียวไม่ยิงอ่ะ ไม่ยิงอ่ะ ชนะจบแค่ สามศูนย์ นะครับ ตายครับเกตาเฟ่ ในขณะที่ไอ้ค้างคาวบาเลนเซียนี่ไม่ได้ลุ้นเลยครับ ชนะไปแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ต่อเขาสามลูกครึ่งเนี่ยครับ โคปาเดเลเป็นอีกหนึ่งฟุตบอลถ้วยที่ไม่น่าลงไปแตะนะครับ สกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเฮเบเนียนก็เสมอกับอาบดีนไป สาม ประตูต่อสามนะครับ ผลของลีกวันอังกฤษนะครับ วีคอมวันเดอร์เลอร์ก็เฉือนชนะแมนฟิลด์ทาวน์ หนึ่งศูนย์ เล็กแฮมชนะลินคอนซิตี้ หนึ่งศูนย์ เบอร์มิงแฮมบุกไปชนะเอ็กเซเตอร์ สองศูนย์ ฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์บุกไปชนะเลตันโอเรียน สองศูนย์ บาร์นสลีย์เสมอกับเลดดิ้ง สองสอง นะครับ เคมบริดจ์ยูไนเต็ดก็เสมอกับโบตันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แบ็กพูลบุกไปเอาชนะบิตตันโรเวอร์ สองศูนย์ วีแกนแอตแลนติกเฉือนเอาชนะนอตแทมตัน สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ดาบอัศวินนะครับชาลตันแอตแลนติกก็บุกไปเอาชนะเบอร์ตันอัลเบียนทีมบ๊วยไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ <coughs> ลีกทูอังกฤษนะครับ วอร์ซอเสมอกับบอมบี้นะครับ สอง ประตูต่อสอง แล้วก็วิมเบิลดันนะครับ บุกไปเอาชนะทรานสเมียโรเวอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ในเซกุนด้าสองสเปนนะครับ อัลเมเรียไล่ถล่มคอร์โดบาไป สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ ฮอลแลนด์สองนะครับ ฮอลแลนด์สอง จ่าฝูงอย่าง เอ็กเซลเซียร์ครับ บุกไปทำได้แค่เสมอกับอูเทค ศูนย์ศูนย์ ครับ น็อกไปเลยครับคู่นี้ คัมบูนะครับ คัมบูก็แพ้ให้กับเดนบอสไป หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับ มีคู่เต็งคู่เราที่เข้าคู่เดียวครับ โรดาเจซีก็ถล่มวิเทสไป สามศูนย์ วิเทสเหลือ สิบ ตัวนะครับ ออสเตรียดิวิชั่นสองนะครับ ออสเตรียลัสเตนัวนะครับก็เสมอกับ เอส วี สติฟฟิงไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เอ เอฟ ซี Champions League Elite นะครับวิสเซนโกเบก็เฉือนชนะเซ็นทรัลโค้ดมาริเนอร์สไป สาม ประตูต่อสองนะครับ วุนซานฮุนไดก็แพ้ให้กับเซี่ยงไฮ้พอร์ตไป หนึ่ง ประตูต่อสาม ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับแพ้ให้กับคาวาซากิฟอนตาเล่ไป ศูนย์ ประตูต่อสาม ซานตงไถ่ซานครับเฉือนชนะ ยะโฮดาลูนะครับ หนึ่งศูนย์ อัลซาดเสมอกับอัลฮิลาน หนึ่งหนึ่ง อัลโซต้าครับแพ้ให้กับอัลวาเซนไป หนึ่ง ประตูต่อสามนะครับ นี่คือผลของเมื่อวานแล้วก็ค่ำคืนเมื่อวานนี้นะครับ ทีนี้ในค่ำคืนวันนี้นะครับ ยังมีทั้ง ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกครับ มี เดอะแชมเปี้ยนชิพ อังกฤษ มีคอนเฟอเรนซ์คู่หนึ่ง โอ้ มีเยอะ มีหลายรายการอยู่นะ อ่า เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันเลยครับ <coughs> หกทุ่มสี่สิบห้า มีสองคู่นะครับ ในขณะที่ตีสามเนี่ยจะมีเจ็ดคู่นะครับ เริ่มกันที่ หกทุ่มสี่สิบห้า คู่แรกนะครับ ม้าขาวสตุตการ์ด จะบุกไปต่อเซเวนาสเวดด้าครึ่งควบลูกนะครับ คิโลนาจะบุกไปต่อสตวมกราดนะครับ ครึ่งลูก หงแดงลิเวอร์พูลครับ เตะรอบตีสามนะครับ เล่นในแอนฟิลด์อีกแล้วนะครับ รับการมาเยือนของ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริด นี่น่าจะเป็นบิ๊กแมตช์สุดแล้วครับ คืนวันนี้ ลิเวอร์พูลเป็นต่อครึ่งลูก โอ้โห ลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูก อือหือ แล้วก็จะมีสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับ เล่นในวิลล่าพาร์คเนี่ย ต่อยูเวนตุสปอปา แม่เจ้าราคา <laughs> วิลล่าต่อยูเวนตุสปอปานะครับ โอ้โห คู่ที่สามนะครับ เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะบุกไปต่อดีนาโมซาเก็บครึ่งควบลูกนะครับ โบโลญญาเล่นในบ้านเป็นต่อลิวปอปา โมนาโคเล่นในบ้านเป็นต่อเบนฟิก้าปอปา พี เอส วี ไอโอเฟนครับ เล่นในบ้านเป็นต่อชักตาโดเน็ตลูกควบลูกครึ่ง แล้วก็กลาสโกเซลติกครับ เล่นในบ้านเป็นต่อคลับบูชครึ่งลูกนะครับ โอ้โห ราคานี่งงเลยนะ งงจริงครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ถือว่าแพงนะ ครึ่งลูกคือเสมอคือแพ้นะ เสียเต็มไม่ใช่ราคาปอด้วยนะครับ ในขณะที่คู่วิลล่าเนี่ย โอ้โห เปิดมาราคาอย่างนี้ ใครคิดอะไรไม่ออกเขาก็ต้องไปลองยูเวนตุสกันแล้วแหละนะครับ ไม่สนแล้วครับ ราคาแปลกไม่แปลกใช่ไหม ในความรู้สึก ในความรู้สึกใช่ไหมล่ะ อืม แต่เดี๋ยวต้องไปดู ในเรื่องความพร้อมเรทราคาแล้วก็อื่นๆประกอบนะครับ แต่ถ้าดูอย่างนี้โอ้ยช่างกล้ามากเลยครับ อืม เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับตีสองสี่สิบห้าเตะพร้อมกันสี่คู่นะครับ ยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดครับเล่นในแอลเลนโรดรับการมาเยือนของลูตันทาวน์นะครับ ลีดเป็นต่อลูกควบลูกครึ่ง สิงห์แดงมิดเดิลสเบอร์ครับเล่นในบ้านเป็นต่อกุหลาบเพลิงแบ็กเบิร์นโลเวอร์หนึ่งลูก มิลวอลส์จะบุกไปต่อพอร์ตสมัธปอปานะครับ แล้วก็คาร์ดิฟซิตี้เล่นในบ้านเป็นต่อสถานเสือราชินีควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ครึ่งลูกนะครับ ในขณะที่ตีสามนะครับแกะเขาเหล็กดับบี้เคาน์ตี้เล่นในบ้านเป็นต่อหงขาวสวอนซีราคาเสมอนะครับ ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับมีคู่เดียวสี่ทุ่มครึ่งนะครับ อิสตันบูลบูยูเชคครับเล่นในบ้านเป็นต่อ ซี เอส เปโตคุปนะครับสองลูกอีกแล้วนะครับท่าน เช็คดิวิชั่นหนึ่งนะครับซิกมาโอโลมุตเล่นในบ้านเป็นต่อสโลวาโกนะครับปอปา เซกุนดาสเปนสอง ตีหนึ่งนะครับตีหนึ่ง เลบันเต้เล่นในบ้านเป็นต่อมาลาก้าครึ่งลูกแล้วก็ คาสเซลอนเล่นในบ้านเป็นต่อเลสซิ่งเดฟเฟอร์ลหนึ่งลูกนะครับ เอ เอฟ ซี Champions League Elite นะครับเตะห้าโมงเย็นสองคู่นะครับ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเล่นในบ้านเป็นต่อโปหังสตีลเลอร์ลูกควบลูกครึ่งครับโอ้โหไหลมาสามช็อตเลยครับ เปิดมาที่ครึ่งควบมาเป็นหนึ่งลูกล่าสุดเป็นลูกควบนะครับ ในขณะที่อีกคู่หนึ่งกวางจู เอฟ ซี ครับเล่นในบ้านเป็นต่อเซี่ยงไฮ้เซินหัวนะครับครึ่งลูกนะครับ นี่ก็คือโปรแกรมวันนี้นะครับโปรแกรมวันนี้ ก็ดูกัน คร่าวๆไปก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมมาอัปเดตทุกวันให้อยู่แล้วครับช่วงค่ำอ่ะพร้อมเปอร์เซ็นต์นักลงทุนด้วยนะครับ ยังไงเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ ขอความกรุณาในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดเนาะก็กดเป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้ รับชมรับฟังนะเวลามีคลิปลงมานะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันนะครับสนับสนุนผมสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ ที ดี อี ที นะครับ เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับประมาณนี้เนาะประมาณนี้ส่วนท่านไหนที่ไม่สะดวกพิมพ์แอดไลน์นะครับก็สามารถไปสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ได้ที่หน้าช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าที่แถบชุมชนนะครับ ในทุกโพสต์นะครับก็จะมีรูปของ คิว อาร์ Code ไลน์ให้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ยังไงก็ เดี๋ยวเจอกันช่วงค่ำครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ